พระภิกษุ จะมียศถาบรรดาศักดิ์ สูงส่งเพียงใด เมื่อยัง เป็นปุถุชนการฝึกตนการอบรมจิต ยังไม่ได้ถึงขั้นยังไม่ถึงขนาดโอกาสที่จะ พลาดมันก็มีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอในยุคปัจจุบัน สื่อโซเชียลอันนี้คือมัน มันเป็นโลกที่เปิดมาก อาตมานึกว่ามันมันเหมือนกับว่า โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเป็นเหมือนกับกุญแจ ต่างคนต่างมีกุญแจที่จะเปิดเข้าห้องหากันอยู่คนละที่ก็ตามแต่มันเข้าถึง จะพูดอะไรจะทำอะไรเห็นภาพเห็นเสียงเนี่ย พระก็มีกุญแจโยมโยมก็มีกุญแจพระบางทีอาจจะถือหลายๆกุญแจหลายๆห้องเปิดเข้าไปหากันไปคุยกันทั้งที่อยู่คนละที่ แต่มันพูดได้ทุกเรื่องทุกอย่างอันนี้คือสื่อ โซเชียลที่มันเกิดอันตรายจึงเกิดเรื่องอย่างนี้ขอถือโอกาสนี้แหละ ทำความเข้าใจกับพี่น้องเหล่าพุทธศาสนิกชนว่า แม้มันจะเกิดเรื่องมันเป็นเรื่องจริงแต่ก็เป็นเรื่องของ บุคคลเหล่านั้นทั้งพระภิกษุก็ตามเป็นเรื่องของบุคคลนะศาสนายังไม่เสื่อมพระธรรมคำสอนยังไม่เสื่อม ฉะนั้นเมื่อเขาผิดพลาดเราก็อย่าไปซ้ำเติมแล้วเราก็อย่าไปพูดถึง จริงๆสื่อปิดเหมือนประเทศลาวเนี่ยเขาจะไม่พูดเลย เสียก็เสียไปแต่จะไม่พูดเพราะมันจะเป็นการตอกย้ำซ้ำเติม ทำให้มันหนักยิ่งไปกว่าเก่าเพราะเขาบาปแล้วเขาทำผิดแล้ว เราไปพูดไป ซ้ำเติมก็เหมือนกับเราไปแชร์บาป ไปสนับสนุนตรงนั้นเอาบาปเข้ามาใส่ตน ถ้าจะพูดอีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับคนไปตกลงในหลุมส้วมหรือของสกปรกแล้วเราเอามือไปแตะเขาไปผลักเขาไปดูถูกเขาความสกปรกนั้นก็มาถึงเรา ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีเมตตาว่าทุกคนไม่มีใครอยากผิดไม่มีใครอยากพลาดแต่เรื่องที่เกิด มันเกิดขึ้นเพราะหักห้ามใจไม่ได้กิเลสตัณหามันมีอำนาจ เหนือจิตเหนือใจเขาก็ผิดพลาดไปเรามีเมตตา เราก็อย่าไปซ้ำเติมแล้วก็ระวังตัวเราไว้ให้ดี อย่าให้มันผิดมันพลาดไปเหมือนกับเขาแล้วก็ขอให้กำลังใจพี่น้องเหล่าพุทธบริษัททั้งหมด ทั้งมวลเลยว่า ถึงมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เรื่องอย่างนี้มันมีตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลแล้วพระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่เรื่องอย่างนี้มันก็เกิด ฉะนั้นเราอย่า ไปท้อแท้อย่าไปน้อยใจ เราต้องการได้พระดีเราก็ต้องดูแลพระเณรในวัดในชุมชนเราให้ดี ให้กำลังใจท่านสอดส่องเอาใจช่วยช่วยดูแลเพราะพระภิกษุที่บวชเข้ามาส่วนมาก ก็คือ ยังมีกิเลสร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบางที คนที่ทางบ้านไม่เอาแล้วก็มี ติดเหล้าติดยาภรรยาทิ้งภรรยาตายไม่มีงานทำชาวบ้านก็เอาเข้ามาบวช คือพระภิกษุเราเข้ามาบวชเนี่ยมันไม่ได้โดนคัดกรองเหมือนกับ ข้าราชการเหมือนกับศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ต้องเรียนเก่งแล้วก็ไป อยู่มหาลัยแสงธรรมจนกระทั่ง คิดว่าปฏิบัติดีแล้วความรู้ก็ดีแล้วเขาจึงจะได้มาเป็นบาทหลวงอยู่ที่ ศาสนสถาน ดังนั้นชาวพุทธเราเนี่ยถือว่าเปิดกว้างรับคนมาทุกทิศทุกทาง แต่หากว่าคนเอาจริงตั้งอกตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริง พัฒนาตนเองจริงก็จากปุถุชนคนกิเลสหนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้ มหาโจรก็เป็นพระอรหันต์มาแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวเรานี่แหละ ให้มันดีคนอื่นจะเป็นยังไงเราฝึกเราดีก่อน ทั้งพระคุณเจ้าก็ตามญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นเยาวชนจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่เด้อ เป็นกำลังใจให้เราทุกคนอย่าหวั่นไหว จงตั้งใจทำหน้าที่ของเรา ให้มันถูกต้องดีงามในหลักศีลหลักธรรม ตามคำสอนพระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ยิ่งต้องระวังตัว ยิ่งเป็นเรื่องดีเสียอีก ที่จะเป็นเรื่องกระตุ้นเตือนใจเราว่า อย่าพลาด อย่าเผลอ อย่าประมาท อนุโมทนาสาธุ